ไปไว้
เอาล่ะจังเบิ่งผลงานกันเนาะครับเนาะ ไปติดตามนี่ไปเรื่อยๆเหมือนเช้า
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC อีสานบ้านนาสตูดิโอสุขุสุขคนครับพี่น้องโอ้ เป็นอะไรก็ <laughs> ลักขาวบนๆ <laughs> คือเก่า ไป ในเวลาว่าคูบ่วงตอนเช้าแล้วครับพี่น้องเริ่มสวยเนี่ยแล้วล่ะ6 โมงแล้วครับ6 โมงตี 5 4 6 โมงแล้ว มันก็ ลุ้นกันเบิ่งกันตัวยามมื้อเช้าเนาะคือยังเว้าไว้วางคืนคลิปแรก EP แรกแล้วพี่น้อง ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางใด <laughs> อ่ะ ลุ้นเบิ่ง <laughs> อ่านเถาเฮา ซุ่งสิแล้วใส่กับบ่ขี้ลายละ อ่านเตยใส่กับอ่านบ่ขี้ลายคือกันล่ะ แต่วางคืนก็ กลุ่มกระมับเลยยิงก็บ่ถึก ถึกบ่วงก็หาบ่เห็นหลังนึง มันถอนไป หูจังฟังอยู่ ทางลง ทึ่งมันเป็นป่าเขาแบบ มันเกิดมาหุ้มมาเฮงนะ หญ้าเขาเจ้าตัดออก ตัดทั้งเขาทั้งหญ้า ออกวางช่วงก้อนหน้านี้แหละประมาณ เดือน2 เดือนนี่แหละ เขามันเกิดขึ้นมาแทนมัน ไป ลุยเบิ่งกับรอบเช้า กันสั่นที่ทำงานดีบ่วางขึ้น <laughs> ยังมาขึ้นกันสั่นมันบ่ได้เรื่องเลยแล้วครับ แต่มันก็เป็นบางเทียแต่มันยากยากว่านำกันเที่ย
พูดไป
ปีไก่ก็บ่ได้เนาะคุณ
นี่การสิก็ได้
ไก่ได้ปีไก่นี่ขวยอักลากเลยคุณ ปีนี้มามีแต่ทาง กับห้อยขวด
ว่าเท่ากับใช่ นี่หาเลย นี่คือ
ติดตามเบิ่งละ ไปพี่น้องครับนี่วางคืนเฮา
หักบ่วงออก
ผ่านอยู่เด้ ผ่านหนึ่งหลัง <laughs> ฮะ
ไปที่สายมัน
มันพ่อใหญ่ลูกหลานมาหาอยากหากิน หางงู ส่วนทางขุนเขาเจ้าก็มาหว่านปุ๋ยเจ้าของหน้าเพิ่นครับ <laughs> ลงรถกันมาถามมานบ่ดนเลย ว่าท่านเลยกูอยู่พุ่นนะบาดสวยปานนี้ ว่ากันมาใส่บ่วงนะครับพุ่นนะ <laughs> ใส่เป็ดสวยปานนี้บ่กูก็ บินหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ยามนั้นก็บินคือกันสวยมาก มันบินแต่ตี 2ตี 3พี่น้องเขามาไต่ยิ่ง ยามนั้น <laughs> แม่นว่าใหญ่เบิด <laughs> พี่เป่าเขาว่า ไปลุ้นกัน เรื่อยๆเลยพี่น้อง กันสั้นมันอยากซิก ห่างๆเนี่ยดอกเปิดออโต้ไว้อยู่ จักสิได้ซ้ำได้ เอาให้ได้ช็อตงามๆสวยๆให้พี่น้องได้เบิ่ง ไปเรื่อยๆครับผม ฮะต้นหนาพี่น้อง หมองมันแลน ลงกันหน้าว่ามันขึ้น
นี่แต่ว่ามัน ทางออกอยู่ งาม เฮ้ย ไปหุ่นต่อไปพี่น้อง
ไปเรื่อยๆ
ว่าสิ ครับ
บ่ได้ก็เก็บจ้อเด้ <laughs> บ่ได้ก็เก็บจ้อทันแล้ว
ไม่ได้เฮ็ดจังได๋เอา มันสวยจริง
<laughs> ขี้คุยหนู
ไปจังไดพี่น้อง
เอ้ย ไม่ไงไม่ไง
เฮ็ดละ ลา
ข้างหลัง โอ้คือมิดตัว
จังหวะ
แม่นมันบ่มีหนูนี่บ่เที่ยวซื่อนี่แหละเขาว่า
เกิดขึ้นที่ไปจังได
บ่ไปนำทางนะ
ว่า โน่นนี่ผมไม่
ห
บวก้
อยผ่านอยู่ติ
ต้องข้าม
ผ่านอยู่พี่น้องห้อยผ่านอยู่
ว่ามันบ่วง คือผ้านี่ ผ้านี่
หลังนี้สิบ่ผ่านคือกันเพราะขึ้นก็ต่ำอยู่เด้ ยามมื้อเช้ามาเรื่องเด้ <laughs> ห้อยหยองบวงไปทั่วทีบทั่วแดนพี่น้องเอ้ยโอ้
อยู่ปริญญา
<laughs> นะ สิจบปริญญามาใส่ <laughs> อาจารย์ได้สอนมันวะ
ดูนะ
<laughs> หย
มันหักออก
องบวงอีกแล้วพี่น้อง
หักบ่วงออกของขั้น
ฮะ
ขั้นนี่ซื่อๆ
ปริญญาต้องเจอเหี่ยวเหยียบตัวนี้ จุ่มปริญญาใหญ่นี่
นี่ตัวนี้เป็นเรื่องเลย
<laughs> ใส่
ต้องเปลี่ยนมันหักออก
โอ้ ตอนไหนเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย มันไปเรียนกับครูใดมาวะ
เพราะว่าหนูปริญญา
มันคือยกบ่วงเธอเลยขึ้นจังซี่ งั้นมีหลักสูตรการลบบ่วงความบ่เด้อ ไป เดี๋ยว
ต่อไป เขาจะ
หาวิธีมาปราบกันพี่น้องน่ะ แต่ว่าหอดยาม เกี่ยวเขาก็ อึ่งตึงว่าอย่างเดียวอึ่งตึงแผ่วบ่วง <laughs> อึ่งตึง ประเภทสาน้อยนั่นวะ ซื้อนั่น ไม่พี่น้องบ่ต้องเว้าถึงสาน้อยเดียวแผ่วเป็นร้อยอ่ะ แต่ไอ้ไม้อยู่ทั้งหลังอันสาปีกายนี่ที่พานเตยมาใส่ บ่ได้สานั่น กัดเขากองไว้อีหลีอยู่พี่น้อง กันมีไม้อยู่ มันขึ้นนี่แล้วนี่ นี่เห็นนะ เห็นเป็นตัวอยู่นี่พี่น้องนี่ลุ่มกัดหักอีหลีไว้ อันนี้ก็ต้นเขียวๆไม่ไหม้อยู่นี่ครับเขามันแก่กิน ใจกลางมันคือไดวะนี่นี่จังได๋คือกัดเหรียญนี่สิ ปานบ่ใส่ ไม่มันแม่นบ่ล่ะนี่เบิด <laughs> คือเป็นแนวนี้
จังหวะ
มันข่อยก็สิบ่บันกันนั่นบ่
บ่นี่แล้ว คือกันก็คนนั้น คือทำให้มันก็บ่ได้กินกันเลย
ซุ่มข่อยก็บ่ได้ดีปานนี้นะ ตั้งกันเฮียงกันเลยนี่เดี๋ยว ยังห้อยมันกัดเขาเด้อกวางอีหลีอยู่ ให้เถียมคือเนาะตัวน่ะไปลุ้นกันพี่น้อง ได้หน่อยได้หลายก็บ่ว่ากันได้ ให้บ่ได้นี่ก็อุกอยู่ จมแจมบอกแจมปนกันตัวทิพย์ประเด็นมื้อนี้แล้วพี่น้อง
โอ้ยห่วง เนี่ยกูคือ
แต่หลักกี่ดี ขาวบนๆอยู่นะ คุยกับพวกกี่ลายมาได้
ผ่านทางนี้
ทางท้องห้อยพันอยู่ตัน
เยอะตัวนี้
ห้อยต่ำ <laughs> ห้อยต่ำหูดอยู่ตัน
หูกัน
นั่นเดี๋ยวไม่เปิด <laughs> โอ
โอ้นั่นนั่นนั่นห้นาวว่าบักลาไอ้บ้าน
ยวันพี่น้องหนาวสั่นวัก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 อยู่โอ้ยมึงเอ้ยวันนี้
โอ้ย
ที่พ่อไอ้แม่ลูกปู่ย่าตายายอ้ายชายน้องลงมาเบิ้งพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มาเบิ้งกับสั่นวักวักอยู่พุ่นข้างล่างพุ่นพี่น้องโอ้ย
มาคู
นะมาจนได้โอ้ยเบิ่งห้อยมันหลากมานะ เจ็บตะปาเขาก็เจ้า ฮะออกจากเขา เอาส่วนหน่อยไป โอ้ย
นั่งสั้นวักวักบ่มึงบาด
พี่น้องเอ้
นี่ตัวมันหลงมา
ย หนูเมีย
พี่น้องเอ้ย
หนูใหญ่ตัวนู้นมันหนูตีนต่ำเด้อ
มันก็ถูกดิ้นไหม ถือว่าง
สิเขามาหาหูนี่ได้อเนาะ
ข้างมาทุ่ม นั่น
นั่น นั่น
นี่เปียกน้ำนี่เนี่ยตัวหลอด มันแห้งอยู่
เงื้อ
บอกไงด้วยเนี่ย ถือที่หลังเลยปะ
โอ้ย
หลังนี้
พูดละสิมาแต่หลังพูดละ หลังนี้เจ้าก็ถอดเอางานห้อยมันพัน เบิ่งห้อยมัน หวนปลาเขาเป็นเบิ่ง
ผ่านพ้นแล้ว
มันจังสี่แล้วพี่น้อง
โอ
ไก่มันถือ้แนวเห็นโอ้
ย ฟังหมดนะบ่วง
ยายเบิดหักถิ่มเล่นแล้วยายเบิด
นี่ไม่ใช่
นี่ ให้มันถือมันเกี่ยวไปบู๊ให้มันหลากเอาไปพุ่นนะ มาเนี่ยให้มันหลากเกี่ยวไปทีละมองทีละมองอยู่พี่น้องเอ้าหมานหมาน หนึ่งแต้มของเรามาจนได้ <laughs> โอ้ แต่ทางมันก็ยังผีได้พี่น้องไปเรื่อยๆอยู่นะ ทางออกทางนอกทางอยู่นอกหวยมันอยู่หลังนั้นหลังมันถือของหันละ พุ่นพันเท่ากับพยายามมองพุ่นครับ ถือว่าโอเคพี่น้องหมานมาแล้วหนึ่งแต้มเฮาว่าแต่ได้พี่น้องได้ตัวเดียวได้ตัวนึงสองตัวก็ยังดีอ่ะพี่น้อง ยังได้เลี้ยวแรงเลี้ยวง่ายเลี้ยวสวยอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้มันเงียบโพดเนาะ ฟังเตยก็จะสิวางได้ก็บอกค่อยๆแน่แหละพี่น้องอยากอายก็จะ <laughs> มันเงียบหมด <laughs> ว้าย
มันก็สั่นบอก
เออ
ต่อไปพี่น้อง
หุ่นกันต่อครับหมดละอยู่สายน้อยผุนห้างเทียบกใหญ่หมดนั่นละ <coughs> ทางนี้ก็เจ้าก็ออกมาหว่านปุ๋ยตัดหญ้า จักสิเฮ็ดหยังอีกละหลายแนวอยู่พี่น้อง
เบิ่งยอดผักบุ้งพี่น้องเอ้ย
ดอกงามงามทั้งนั้นเลยเนาะ
มันมีเวลาสิเก็บ
โอ้ยถามหาผักบุ้งปานข่อยตอนนั้นแล้ว <laughs> ข่อยก็ทวงยอดผักบุ้งทีแล้วไปใส่อยู่บ้านขมิ้น โอ้ผักบุ้งก็งามเลยเด้แนวเป็นหนาปูพรมไปเลยเนาะไอ้เขามันบ่เกิดมันผักบุ้งไปเกิดแทนมา เนี่ยมันแรงมาพัดผักบุ้งอะแล้ว <laughs> เตรียมเครื่องไว้ ไปไอ้ ต้มหนูย่างคักด้วย <laughs> พัดผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ไอ้สี่คนบ่มีบักโอมบักดวงบักบาดสามคนสี่คนกับข่อย ยังมาเศร้าได้หนูสองตัวโอ้จะไหนเลยเนาะ ถึงบ่วงกระเทยปีนั้นข่อยเฮ็ดบ่วงกระเทยใส่ว่าพุ่นแต่ปี นี่วะปีข่อยเรียนอยู่พุ่นน่ะ ตั้งแต่อายุ20 21 20วะยังเรียนอยู่ตอน19 20 20ประมาณนั้น
ทางที่ทางลง ก็ถือครับ
นะ มันสิหลุมอุ้มมันหันเห็นแต่เวิ้งดีใจงุ่มบ่นึง <laughs> เอ้ยจังซี่นะแม่ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ โอ้ห้อยตีนมันยังครับนี่ <laughs> มันย่างเป็นหมู่เจ้าแล้วนี่ <laughs> ทางขามกิ้วๆดิของเดียวนี่โอ้ย ฮะ พี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็ซื่อๆคือเก่าละ หวยมันอยู่ซื่อนั่นครับ ทางบ้านเฒ่าเขาก็ไปใส่ปองออกซองหลังอยู่พุ่นก็ เองได้ โอ้ย เอา
เลย
บักใหญ่เลยดิ เขาก็เป็นหลมๆโอ้ยอยู่ทางในอยู่พี่น้อง
เห็นบ่ผมนะ
โอ้ยนั่งจอกงอกคือกันแล้วนี่คนนี้
เห็นบ่
คุณ โอ้ย
โอ้
โอ
โอ้บักใหญ่เลย
้บักใหญ่คือกันเลย ปาดโทปาดโทปาดโทท่านเต่านุ่งขาดทำ โอ้ขันผมมาเอาเป็นบินเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
บ่มาเอา ไอ้ละขั้นบวงเห็นบ่
อยู่ทางล่างพุ่นละคิดว่า คาดว่าน่าจะอยู่ทางล่าง มันติเกี่ยวลบลงข้างล่างพุ่นละ ใส่โอ้ มันขาดจำพี่น้องยกขึ้นขาดปัดไปเลย
หัวมัน
ตามมันหาแต่ได้หนูดิ
เนี่ย มันรุ่นอยู่หมองนี่แล้วมัน
กำลังจะดึงเอาบ่วงแล้วเนี่ย
โอ้โห ใหญ่กว่าตัวเมืองหันนี่พี่น้อง อ่ะสองแต้มเลยนะครับมือนี้
จังสีเนาะแม่
ตอนเช้า
จังสีมันต้องจังสีพี่น้องเอ้ยมันจังสีแม่นเนาะ
นี่แม่ โอเค
มัน ไง สองแต้มแล้วโอ้พันเถามันเดี๋ยวว่าสามแต้มแล้วก็วางขึ้นอีกแต้มหนึ่ง เอาละหมานจำใดก็เอาอีกแล้ววะ
โอ้ยมีแค่นี้
วงบ่ได้ยั่งอยู่ซ้ำนี่เด้ไปลุยเบิ้ง เดี๋ยวพาไปเบิ้ง โขดหินนั่นจะเข้า จังพันเตยสิลบไปกูบ่วงเจ้าของมันจะสวยพี่น้อง
ไปเก็บปักชีดาที่ไหน
เอารถ แกนบด เขียวไปห้างแล้ว ย้อนกินของแข็งๆเนี่ยแหละ ทางซ้ายห้าง ถอนเขียวครับ
นี่ก็เสียเว้ย
ปีกายนี่เขียวโกนกินเขาก็บ่เสียปีนี้มาปากเป็นแผลบัดนี้ อ่านเตยนี่ไทยยาวๆหมดเลยเด้นี่
ได้
ไทยแบบ ยาวๆช็อตเดียวสองช็อตบ่
บ่งบ่ทั้งเครื่องเด้อ
พวกกูทันเคืองอยู่ติ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ได้เบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้อง ส่งเพราะว่าพานเตยก็สิได้ลบแล้วครับ พานเถามันมานก็แล้วกัน
เฮ้ยเลยมัน ทำเลยจัง
เออ ฮะ
ห้องออกคักๆปากหูคักๆ
ขวยมันก็ หนูมันอยู่เด้
มันลบอยู่มันลง ไป
มันลงกันหน้าเลยครับพี่น้องวันนี้
มันบ่เป็นตาห่างตัวเราเข้าสิห่างก็ได้
มันบ่คือย่ำ เกี่ยวเขาเนาะ
เป็นตาจังไดมันลงนั่น เขาก็บ่อยากลุย อยากเขาว่า
เกี่ยวเขาแล้วน้ำมันบกมันก็ พอใส่ง่ายยางใส่ข้างๆเนาะมันบ่คือย่ำมันสิมันก็ใส่ยากแน่
ไปลุยของผ่านเท้า มานี่
ไปติดตาม
ผ่านเท้าได้แล้วสองแต้มนี่มื้อนี้
ลุ้นกันพันเถาก็ถือบักหอยไป
เอา
<laughs> รอนู่นอยู่
ไป
สิโยนลงสากระเจ้าพุ่นให้มันแพร่พันธุ์นะพี่น้อง พอได้ออกแม่แพร่ลูกไปมันหมานเนี่ยเบิด มันหมานไหนตื้มกัน8-90ไปพุ่นละ หมานดีๆพันเถาเฮา ไว้ใจได้อยู่พี่น้องแต่พันเตยสิเป็นจังไดก็ต้องไปเบิ่งละ <laughs> สิคือบ่คือครับผม ไปลุ้นกันครับ เบิ่งในพี่น้องมันเป็นจังไดนี่ มันก็เป็นจังซี่ <laughs> มันเหลือแต่หลักครับเพื่อน เลยไอ้ถุงปุ๋ยสีขาวเขาจะไปซื้อนั่นแหละเขาจะมาหว่านปุ๋ยครับ ที่พานเตบอกนั่นแหละ ไอ้ มันคือเป็นแนวนี้พี่น้องมันคือหลุดหลักเห็นตัวห้อยดึงเข้าไปแล้วก็หลวดบ่เห็นไหม แต่ว่าหมานล่ะพี่น้อง คุณครับ หมานเห็นหนังก็จออยู่นี่ละนั่นนั่น โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องนี่ มีแค่นี้แหละหนูใหญ่ละ หนูใหญ่หนูหยังนี่ โอ้ หนูใหญ่ละพี่น้อง ตีนกลางๆสิครับ โอ้ มาแล้วของพานเตยครับ วานสีเหี่ยวพนูมาถือบ่วงเขาจะโอ้ย ยังมีของเขาอยู่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวพี่น้องจัดการก่อนครับ เอาเก็บส่วนไหลไว้เนาะพี่น้องเนาะเอาส่วนที่นู้น กัดส่วนหน่อยออกไปครับ กัดส่วน นิดๆหน่อยๆนี่ครับ หลังหนึ่งจังไดจัง เหลือแต่หลัก <laughs> โอ้ยโตงามอยู่พี่น้องครับดูนะ สิพ่อเด็กต้มเด็กขัวแล้วพันเถาเขาจัดไปสวงแล้วครับรอบเช้า นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวลุ้นต้นหนาครับอยู่นี่หลังหนึ่งที่กูผุนก้อนบ่กูไปสุดหันละเดี๋ยวยังกลับมาไปคู่นี้น้ำกันครับ ห่างเทียมหมานพี่น้องไปลุ้นกันครับ โชว์ผลงานเจ้าของอยู่เลยตัวแรกครับเทยบวงถือตัวแรกของปี ว่ามันตีงแล้วพี่น้องนี่ต้นน่ะ นั่น ตีงมาหยุดเลยพี่น้อง ตีงมาหยุดเลยครับ โอ้ย โอ้ยแม่นยี่หลี แม่นยี่หลี เดี๋ยวบ่ประมาทเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่เอาหางออกมาให้จับเลย เดี๋ยว กล้องก็บ่ไปนำ โอ้ย หันดากออกมาให้จับได้ไหมล่ะ เอ้า มันสิห่อใส่มือ <laughs> บ่หยังดอก มันครับ <laughs> มาแล้วเตรียมที่สองครับพี่น้อง โอ้เป็นผ่านต้นหลังนี้วางขึ้น มันครับ เตรียมสองครับพี่น้องอุ้ยมัน เป็นห้อยเป็นมวนให้ หญ้ากับเป็น พายาค่าใส่กัน ฮะเดี๋ยวปลดก่อนพี่น้อง <laughs> มันครับ เตรียมสองโอ้ยเตรียมสองเตรียมสองพี่น้องไปลุ้นกันต่อครับผม มองมันเสียมือขึ้นนี่แล้วสิหาจังใดวะพี่น้อง ทางลงก็ลอดเลยเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งกับพี่น้องเอาทางมันเป็นแบบใด ห่านเตยมักมักดอกทางแบบนั้นโอ้มันสีนะแม่นะ จังว่าใส่บ่วง ห่างหนูพูดว่า เฮ้ย มันต้องจังสีแล้วมันจังสีว่าคือเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไหลตัวหนึ่งสองตัวสามตัวก็ยังดีพี่น้องเพราะเป็นคลิปเป็นตอนไหนพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบ่จำเป็นต้องได้แบบเป็น20 30ปานนั้นกับพันเตก็บ่ได้ ซีเรียสตัวต้องได้หลายเนาะ แต่ถ้าได้หลายมันก็เป็นผลพลอยได้ของมันครับผมมันก็ได้ค่าน้ำมูกน้ำมันขึ้นได้พอได้ใส่ได้จ่ายได้ นี่อยู่ได้พี่น้องเนาะว่าบ่ มันก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่คนเขาหาขายเลี้ยงขายครับพี่น้อง หนูนาเนาะสัตว์เศรษฐกิจ ไป ลุ้นกันครับพี่น้องซุ้มต้นหนา ใส่ไว้หกหลังที่คือปะ กันว่าคือกับผ่านไปเลยครับ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องของมันหายว่างหมดขึ้นครับผมมันเป็นเขาประมาณเนี่ย เขา ตายเลี้ยงครับ เขาจะเอา เครื่องตัดหญ้ามาตัด ไอ้ซุ้มมันย่างมันปงไว้นะ จะไปจังได้ นี่ฮันเตย ไม่ผ่านเตยหาอยู่นี่ หลังหนึ่ง ใส่พวงลงนี่เนาะหลังหนึ่งใส่นี่ครับนี่ไม้หนึ่งสองเนี่ยหลังหนึ่งใส่ทางลงมานี่ครับเห็นบ่พี่น้องที่เป็นพวงลงมานี่ หาบ่เห็นพี่น้อง ย่างหาเบิ่งห้อยพันเตยย่างหา นี่ครับเป็นห้องรอดอยู่นะ กับว่าเห็น สั้นตอกอยู่หันกับบ่ <laughs> เตียกว้างมือขึ้น <laughs> สั้นสามหม่องออกทั้งสามหม่องนะครับแต่ว่าบ่ได้ยิง สองหม่องได้ยิงหม่องเดียว แล้วก็บ่ถือ <laughs> ปึ๊บนะเห็นแต่หนูเสียใส่ มาแต่ยิง ทนาย ไปครับเดี๋ยวกูบ่วงไปเรื่อยๆพี่น้อง จังคอยติดตามไปเรื่อยครับ
อะไรกันเนาะ
อ่านเท่าได้สามพี่น้องยังมาเศร้า อ่านเท่า ได้สี่ สี่ทำกันแหละ <laughs> เออเอา
ที่สำคัญเลย
โอ้ถือว่าหมานนี่พี่น้องวันที่บ่ได้แล้ววันบ่ได้รอบเช้าครับสองตัวหลังๆพันเตยบ่ได้ไทยเบิ่ง เอาไว้
พอได้กิน <laughs> ครับ
เดี๋ยวกลับบ้านไปกินข้าวนำกันพี่น้องอุ่นเดี๋ยวของหน้าคุณมาหว่านปุ๋ย ไปติดตามเบิ่งกันครับโอ้เดี๋ยวเก็บของเมื่อบ้านพี่น้องฮอดบ้านฮอดซองพี่น้อง เราสิพาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็คือสิบ่ได้บ่คือดอกพี่น้องเบิ่งทรงล่ะ ก็สิเฮ็ดอยู่แหละแต่ว่าอาจสิบ่ได้ถ่ายนะเพราะว่า กล้องเกิ่งเฮาก็ แบตมันมีจำนวนจำกัดพี่น้องความจำก็สิเต็มนะครับ ลืมเบิ่ง ตอนสิว่าก็ได้ <laughs> เดี๋ยวดังไฟลกขนหนูพี่น้องเดี๋ยวจบคลิป ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องนะนี่ครับผลงานก็ ส่ำที่เห็นนี่แหละพี่น้องครับ เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่ง <laughs> มื้อเช้าก็ได้7ตัวครับพี่น้อง อันเตย ได้4ยามมื้อเช้า อันเฒ่าได้3 มีแต่ดำๆเลยมีแต่ไข่ใหญ่ดอกตัวก็ มันก็ตัวงามๆเหมือนนะพี่น้องนี่ครับตัวบ่ใหญ่ก็งามๆบ่มันบ่หมุน มันบ่เป็นหนูมุนๆแบบคลอเคลียน้อยๆทอปูมือนี่บ่แม่น <laughs> ตัวงามๆอยู่ครับ ถือโอเคไป นี่บักไงพันถอห้อง เด่นรุ่นดำๆเลยบิ๊กๆนะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้พี่นี่ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผม จังเจอกันใหม่คลิปหน้า พันถอห้องก็ กำลังดังไฟ เดี๋ยวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกับพี่น้องไป เจอกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ถ้าหยังเดิน
ท้ายหยังท้ายหยังกันได้
บายบาย
Wow.